สาวเหวอ ออกเดทครั้งแรก โดนหนุ่มไล่ลงรถ เหตุแต่งตัวสวยเกิน มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชาวเวียดนามรายหนึ่ง ได้แบ่งปันเรื่องราวการออกเดทของเธอกับหนุ่มที่รู้จักผ่านทางออนไลน์ ซึ่งการเดทครั้งนี้เป็นการเดทครั้งแรกของพวกเขา เธอจึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่ง แต่น่าเศร้าที่มันจบลงด้วยความขื่นขม โดยเจ้าของโพสต์เล่าว่า เธอมีนัดออกเดทไปดูหนังและทานข้าว เนื่องจากเป็นการนัดพบกันครั้งแรก เธอจึงพิถีพิถันในการแต่งตัว ถึงแม้เขาจะบอกว่าให้เธอนั้นแต่งตัวเรียบง่าย เพราะเขาขี่รถจักรยานยนต์ รูปร่างหน้าตาจึงไม่สำคัญ หนุ่มคนนั้นเขาขี่รถจักรยานยนต์มารับเธอ เขาแต่งตัวธรรมดา ส่วนเธอสวมชุดเดรสสวยงาม พร้อมสวมรองเท้าส้นสูง เธอนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปตามปกติ แต่จู่ๆเขาก็ถามเธอว่านั่งไม่สบายหรอ รถผมค่อนข้างเล็ก นั่งลำบากไหม เธอตอบกลับไปว่านั่งลำบากนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร คุณขับรถค่อนข้างดี และหลังจากที่เธอพูดจบ เขาก็ไล่เธอลงจากรถ พร้อมกับขี่รถออกไปทันที ในช่วงท้ายของโพสต์ เธอเขียนบรรยายว่า ดังนั้นจึงไม่มีการดูหนัง ไม่มีการทานข้าว และฉันกำลังยืนรอแท็กซี่อยู่บนทางเท้า พร้อมกับเขียนบทความนี้ อย่างไรก็ตาม บางคนก็บอกว่านี่เป็นเพียงการเล่าเรื่องจากฝ่ายเดียว ไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ชาวเน็ตควรใจเย็นและตั้งสติก่อน ไม่น่าจะมีใครไล่ผู้หญิงที่ออกเดทด้วย เพียงเพราะว่าพวกเธอสวย